หอยเชอรี่ครับผม อืม คำใหญ่คำโตพี่น้องแซ่บหลาย สวัสดีครับผม มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อมาเจอมาเจอกับบ่าวโซนอีกคือเก่าครับผมมื้อนี้ก็สิพาพี่พาน้องมากินตำครับผมมื้อนี้เมนูตำครับผมมื้อนี้ตำมั่วพี่น้องมากินตำมั่วนำบ่าวโซนเด้อครับผมก่อนสิกินก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนครับผมเป็นกำลังใจให้บ่าวโซนเฮ็ดคลิปต่อไปครับผมบ่าวโซนก็ขอขอบคุณครับผมแฟนคลับและ เอฟ ซี ทั้งในประเทศและต่างประเทศครับผมที่เข้ามารับชมช่องบ่าวโซนครับผมมามามาพี่น้องมากินตำมั่วนำบ่าวโซนครับผมพิเศษคือเก่าครับผมแซ่บปากแซ่บดากคือเก่าพี่น้อง มาว่าครับผม อันผักแกมก็สิมีผักขาครับผมผักขาหรือชะอมนะครับผมแล้วก็ผักพายครับผมก็ใส่ในตำแหน่ครับผมก็กินแกมน้ำครับผมแล้วก็มีแตงแหน่แหน่เล็กน้อยครับผม มามาครับผมแซ่บๆนำบ่าวโซนเด้อครับผมมื้อนี้อนุญาต ใส่ทั้งมือใส่ทั้งส้อมครับผมมื้อนี้ ทั้งซ้อนครับผม มาแซ่บๆนำบ่าวโซนครับผมมาคำแรกแหกมันครับผมจวดน้ำก่อนพี่น้อง นี่ครับผมอุ้ยพี่น้อง ถาดใหญ่ถาดโตครับผมบ่ฮู้ว่าสิกินเบิดหรือบ่ดอกพี่น้องมันหลายแฮงครับผมมาแซ่บๆนำกันครับผม อืม นัวครับพี่น้อง เปิดฉากประคาดครับ อืม ใจกลางมันหยาบครับ อืม สุดยอดพี่น้อง ตำมั่วบ่าวโซนนี่ก็สิมีหลายอย่างครับผม มีทั้งอัน หอยเชอรี่ หน่อไม้ ถั่วงอกครับผม อืม ถาดใหญ่ครับพี่น้อง หอยเชอรี่ข้าวปุ้นครับผมตำมั่วพี่น้อง ผักกาดนี่ก็น้ำครับผม ระวังน้ำมันนำด้วยพี่น้องมันสิปัก สดคำใหญ่คำโตครับผม มาแซ่บๆนำกันครับผมมื้อนี้ เผ็ดเสด็จคือเก่า คักหลาย แซ่บนัวแซ่บนัวพี่น้อง หอยเชอรี่ครับผม อืม คำใหญ่คำโตพี่น้องแซ่บหลาย ถาดใหญ่บ่ฮู้ว่าสิเบิดหรือบ่ดอกครับผม กินผู้เดียวคือเก่า เผ็ดจังแซ่บ แซ่บหลาย ถาดใหญ่ถาดโตครับผม เผ็ดคักครับผม คำใหญ่คำโต แซ่บหลายแซ่บหลาย เผ็ดคักครับผม กรอบครับ อืมคักหลาย ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บครับผม คักหลายคักหลาย สงสัยสิบ่เบิดดอกครับพี่น้อง เผ็ดคักครับผม แซ่บอยู่แต่ว่าเผ็ดครับผม ครับผมมื้อนี้บ่าวโซก็ขอฝากช่องเฮียโซน Channel นะครับผมฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังแรงใจให้บ่าวโซนในคลิปต่อไปครับผม มื้อนี้บ่าวโซนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ